สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มคนดูไลฟ์สดนะครับเดี๋ยวผมก็จะมาเพิ่มให้กับ ไลฟ์สดนี้นะครับโดยให้เพื่อนๆลองทำตามกันดูได้นะครับโดยขั้นตอนแรกนะครับก็ให้เพื่อนๆมาที่ Google นะครับจากนั้นก็ให้เพื่อนๆ search หาเว็บไซต์ที่ชื่อว่า KMM นะครับขีด ที เอช นะครับหรือสามารถคลิกลิงก์ได้จากใต้คลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ จากนั้นนะครับก็ให้เพื่อนทำการคลิกเข้าสู่เว็บไซต์นะครับแล้วก็มาสมัครสมาชิกนะครับสำหรับสมาชิกใหม่หรือใครที่ยังไม่มีสมาชิกนะครับ ให้เพื่อนๆทำการกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนนะครับแล้วก็อย่าลืมติ๊กถูกสองอันด้านล่างนี้ด้วยนะครับเพื่อเป็นการยืนยันว่าไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติแล้วก็ยอมรับเงื่อนไขการให้บริการนะครับจากนั้นทำการกดสมัครสมาชิกนะครับแต่หากใครนะครับที่ไม่ต้องการจะกรอกข้อมูลนะครับก็สามารถสมัครสมาชิกผ่านทางช่องทางด้านล่างได้เลยนะครับเราทำการสมัครสมาชิกเสร็จแล้วนะครับให้เราย้อนกลับมาที่หน้าเข้าสู่ระบบนะครับแล้วก็ทำการลงชื่อเข้าใช้งานได้เลยนะครับพอลงชื่อเข้าใช้งานเสร็จแล้วนะครับทางด้านซ้ายมือนี้จะเป็นบริการของทางเว็บไซต์นะครับเดี๋ยวผมก็จะมาอธิบายแต่ละรายการให้ฟังนะครับด้านบนนี้นะฮะก็จะเป็นยอดเงินคงเหลือที่เราได้เคยเติมไว้นะครับ อ่าก็เดี๋ยวผมก็จะมาสอนวิธีการเติมเงินให้นะครับซึ่งทางเว็บไซต์ก็มีช่องทางการเติมเงินหลากหลายช่องทางเลยนะครับทีนี้มาดูวิธีการ เพิ่มคนดูกันบ้างนะครับโดยให้เรามาคลิกที่ Facebook นะครับจากนั้นในส่วนของหมวดหมู่นะครับเพื่อนๆทำการเลื่อนลงมานะครับแล้วก็จะมา เลือกเป็นเพิ่มคนดูนะผมจะเลือกเป็น เอส สี่ แล้วกันนะครับจากนั้นนะครับก็ให้เพื่อนๆทำการเลือกเวลานะครับต้องการเวลาเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมจะเลือกเป็นให้ผู้ชม สิบห้า นาทีแล้วกันครับ จากนั้นทำการคัดลอกลิงก์นะครับ ไลฟ์สดนั้นมาใส่ในเว็บไซต์นะครับแล้วก็พิมพ์ปริมาณผู้ชมที่ต้องการได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูอยู่ที่หนึ่งร้อยคนแล้วกันนะครับก็อยู่ประมาณแค่ห้าบาทเองนะครับก็ถูกมากๆนะครับ หนึ่งร้อยผู้ชมนี้ก็จะอยู่ไปสิบห้านาทีเลยนะครับ อ่าแล้วก็จะมีข้อความขึ้นมานะครับเมื่อเราทำการสั่งซื้อสำเร็จแล้วนะครับจะมีขึ้นมาแบบนี้นะครับและทางเว็บไซต์จะให้รหัสคำสั่งซื้อมาให้แล้วด้วยนะครับโดยหากเราเกิดปัญหานะครับก็สามารถนำรหัสนี้ไปแจ้งแอดมินได้นะครับหากเพื่อนๆนะครับที่ไลฟ์สดแล้วไม่ขึ้นนะครับก็อาจจะเกิดการผิดพลาดได้นะครับก็ให้เพื่อนๆทำการแคปวันเวลาแล้วก็ผู้ชมนะครับแล้วก็ส่งให้ทางแอดมินได้นะครับก็สามารถขอยื่นคืนเงินได้นะครับแล้วก็จะมีรายละเอียดที่ได้ซื้อไปนะครับหากเพื่อนๆต้องการจะดูย้อนหลังเมื่อทำการปิดเว็บไซต์ไปแล้วนะครับก็สามารถมาดูได้ในประวัติการสั่งซื้อนะครับ
ในประวัติการสั่งซื้อนะครับก็จะมีเลขอ่าออเดอร์ของเรานะครับที่เราได้ที่ทางเว็บไซต์ได้ให้มานะครับเราสามารถนำรหัสนี้ไปแจ้งแอดมินได้นะครับโดยหากเราเกิดปัญหานะครับแล้วก็จะมีรายละเอียดนะครับที่เราได้ซื้อไปนะครับก็จะเป็นปริมาณค่าบริการแล้วก็ลิงก์นะครับแล้วก็มีสถานะบอกนะครับ อ่าในช่วงนี้รอดำเนินการนะครับก็เดี๋ยวผมจะมาอธิบายทั้งหมดให้ฟังนะครับ วิธีการเติมเงินนะครับ ก็มาที่เติมเงินนะครับ ก็จะมีช่องทางการเติมเงินให้เราเลือกหลากหลายช่องทางเลยนะครับ ก็จะเป็น คิว อาร์ Code นะครับ อันนี้ก็จะเป็นให้เราเลือกเหมือนกันนะครับ ว่าเราต้องการส อ่า สแกนแบบไหนนะครับ ก็จะเป็นมีทั้งสแกน คิว อาร์ Code เหมือนกันนะครับ True Money กสิกรนะครับ ไทยพาณิชย์นะครับ กรุงศรี มีทุกธนาคารเลยนะครับ หรือบุญเติมก็มีเช่นกันนะครับ และอันนี้ก็จะเป็นแนบสลิปธนาคารนะครับ เมื่อเราทำการโอน อ่า ตามบัญชีนี้เสร็จแล้วก็ให้เราเอาสลิปมาแนบในนี้และทำการยืนยันนะครับ ระบบก็จะทำการเพิ่มเงินให้อัตโนมัติเลยนะครับ แล้วก็จะมีอั่งเปา Wallet นะครับ ให้เรานำลิงก์ไปใส่นะครับ แล้วก็มีคริปโตนะครับ ซึ่งมี อ่า เหรียญให้เราเลือกถึง ห้า เหรียญด้วยกันนะครับ สี่ เหรียญด้วยกันนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นบริการนะครับ ก็จะเป็นบริการทั้งหมดของทางเว็บไซต์นะครับ เราสามารถค้นหาได้นะครับ ว่าเราต้องการ อ่า บริการอะไรนะครับ ก็พิมพ์กันไปนะครับ หรือว่าจะมาเลือกได้นะครับ เพียงแค่กดเข้าไปนะ ก็จะมีรายละเอียดบอกนะครับ หากต้องการคำอธิบายมากขึ้นนะครับ ก็สามารถคลิกได้จากด้านหลังนี้นะครับ หรือต้องการสั่งซื้อก็สามารถกดได้จากตรงนี้เลยนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นบริการแนะนำเพื่อนนะครับ บริการนี้ก็ดีนะครับสำหรับคนที่ต้องการนะครับ อ่า หารายได้เสริมนะครับ ก็จะเป็นบริ อ่า บริการเราจะได้อัตราค่าแนะนำนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากยอดที่คนที่เราแนะนำไปนะครับ ได้ใช้บริการนะครับ ก็เพียงแค่คัดลอกลิงก์ อ่า ตรงนี้ไปนะครับ แล้วก็ส่งต่อนะครับ หาก อ่า เพื่อนเรานะครับที่แนะนำไปนะครับ ได้ทำการสมัครจากลิงก์นี้นะครับ เราก็จะได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ จากอัตราทั้งหมดนะครับ ก็จะมีบอกนะครับว่ามีคนสมัครจากลิงก์นี้กี่คนแล้วนะครับ แล้วมีรายได้รวมเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้เรายังไม่ได้เบิกอีกเท่าไหร่นะครับ ก็ลองไปลองทำตามกันดูได้นะครับ ยิ่งมีเพื่อนเยอะนะครับ ก็ยิ่งได้ยอดเยอะนะครับ อย่างผมก็ได้มา หกพัน กว่าแล้วนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันผ่านทางช่องทางมือถือนะครับ ก็ตอนนี้ก็จะมี อ่า ทาง Google Play นะครับสำหรับ Android นะครับ ตอนนี้ส่วนของ อ่า Apple นะครับ ก็ยังการอัปเดตกันอยู่นะครับ ก็สะดวกนะครับสำหรับแอปพลิเคชันนะครับ ทีนี้มาดูวิธีการติดต่อแอดมินกันบ้างนะครับ โดยให้เรามาคลิกที่หน้าแรกเลยนะครับ ก็จะมีนะครับ ติดต่อแอดมินอยู่ด้านบนนะครับ การติดต่อแอดมินก็จะมีทางสองช่องทางนะครับ ก็จะเป็นทาง ไลน์ ไอ ดี นะครับ ก็แอดไปได้ตามนี้เลยนะครับ หรือตัวช่วยเหลือนะครับ ตัวช่วยเหลือนะครับ ก็ให้เราเลือกเป็น อ่า หัวข้อเรื่องนะครับ เกี่ยวกับการ การสั่งซื้อ การเติมเงินหรือว่าอะไรนะครับ แล้วให้ใส่รหัส อ่า ออเดอร์ของเราไปนะครับ จากนั้นก็ให้ทำการเลือกนะครับ ว่าเกิดปัญหาอะไรนะครับ หรือต้องการให้ทำอะไรนะครับ แล้วก็พิมพ์สาเหตุไปได้นะครับ หรือต้องการอธิบายอะไรนะครับ หรือสามารถแนบรูปได้เช่นกันนะครับ ก็เพื่อนๆสามารถ อ่า แนบรูปไปได้เลยนะครับ ถ้ามีนะครับ จากนั้นทำการกดส่งตั๋วนะครับ แอดมินก็จะทำการมาตอบอยู่ด้านข้างนี้นะครับ ทีนี้ก็มาดูกันบ้างนะครับว่า อ่า บริการที่เราได้สั่งซื้อไปขึ้นหรือยังนะครับ
อ่าตอนนี้เวลาก็ผ่านไปไม่ถึง สอง นาทีเองนะครับ ก็ยอดผู้ชมของเราก็ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ไวมากๆเลยนะครับสำหรับ บริการนี้นะครับ หากใครนะที่สนใจจะเพิ่มความน่าสนใจให้แก่ไลฟ์สดนะครับ ก็ลอง ทำตามกันดูได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับ สามารถสมัครและเข้าสู่เว็บไซต์ได้จากลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ